กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆนะคะสำหรับชาว big size ที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไปนะคะ ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ ไม่รู้เรียกชื่อถูกจริงๆหรือเปล่า แต่คือที่นี่คือจุดศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะ เรา พาทีมงานที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ เข้ามารับวัคซีนแบบ walk in ไม่ต้องลงทะเบียนก่อนเข้ามานะคะ ตอนนี้เนี่ยเรา มาฉีดกัน นะคะ ที่นี่นะคะถึงแล้วนะคะ ประตูสอง สาม สี่นะคะสำหรับคน big size นะคะ ทีนี้ฝากแชร์ออกไปเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับ
คนแก่
ประชาชนทั่วไปที่มี นะคะ ตอนนี้อยู่ บางซื่อแล้วนะคะ มารับแล้วนะคะ เรา มารอฉีดรอบบ่ายโมงนะคะ ทีมงานมากันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะคะทุกคน แล้วก็รอเข้าคิวฉีดเสร็จ observe เรียบร้อยแล้ว เสร็จตั้งแต่บ่ายโมงปลายๆนะคะ ตอนนี้บานอ้วนกำลังวนรถเข้ามารับนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้าง นะคะ มาช้าจังหมายความว่ายังไงนะจ๊ะ อ่า เผื่อว่าใครที่จะมานะคะ ก็เผื่อเรื่องการเดินทางระมัดระวังเรื่องการนั่งรถนะคะ บานอ้วนไม่อยากให้น้องๆทีมงานนั่งรถมาเองนะคะ อยากเพราะว่าไม่อยากให้เขาขึ้นแท็กซี่หรือรถที่เป็นรถสาธารณะนะคะ กลัวเสี่ยง ก็เลยพามารับมาส่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง มารับแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้น้องๆรออยู่ที่ประตูสี่นะคะ สาวอ้วนที่น้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ มาดูคลิปนี้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงประตูหนึ่งแล้วนะคะ น้องๆรออยู่ที่ประตูสี่บรรยากาศคร่าวๆอย่างนี้นะคะ ข้างหน้า เขาบอกว่าก็โฟลว์เร็วนะคะ เดี๋ยวรอฟังพวกทีมงานแล้วกันว่ายังไงนะคะ เขาบอกว่า ทุกๆประตูน่าจะมีน่าจะมีประเภท ของแต่ละอย่างเลยนะคะ รายละเอียดยังไม่รู้อะไรมากนักนะคะ รู้แต่ว่าเรื่องคนอ้วนนะคะ
คนอ้วนป้าควายน่าจะหลายประตูแล้วแหละเพราะว่าตอนบ่ายแล้ว ตัวใหญ่ๆ
อ๋อ คือแอสตราเนี่ยจำเป็นต้องฉีดมากๆเลยสำหรับคนอ้วนเนาะเพราะว่าจะลดโอกาสในการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโอเค ตอนนี้ถึงประตู ที่สองแล้วนะคะ อาจจะฝ่าฝนนิดหน่อยนะคะอาจจะวุ่นวายแล้วก็มี คนเยอะนิดนึงนะคะ ยังไงใครมาก็รักษาระยะห่างระมัดระวังพกแอลกอฮอล์นะคะ เตรียมน้ำมาดื่มด้วยนะ ว่าไง โอเคเจ๊อยู่ประตูสองแล้วเจ๊ไลฟ์สดอยู่เองดูได้เลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะชะลอแล้วเองเจอรถเจ๊เองก็วิ่งมาขึ้นเลยเดี๋ยวเจ๊ปลดล็อกไว้เลย จ้ะ อ่ะน้องๆ standby แล้วนะคะเตรียมกระโดดขึ้นรถแล้ว <coughs> ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะกดแชร์ออกไปเผื่อว่าคนอ้วนที่ดูอยู่แล้วแบบทำยังไงอยากจะมาอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้นะคะมีรถส่วนตัวมาก็ดีแต่ถ้าจะให้ดีนะแว้นมอไซค์มานะคะมันจะซอกแซก รถยนต์มันจะหาที่จอดยากอย่างบานอ้วนอ่ะจะไม่หาที่จอดเลยนะคะเอาน้องลงแล้วขับออกไปจากพื้นที่เลยแล้วก็ขับกลับเข้ามาแบบนี้เลย นะคะไปทำอย่างอื่นก่อนเลยเนี่ยคนอ้วนเต็มเลยทุกคน คนอ้วนมารอฉีดยากันเต็มเลย
ว้าว
ลุงแอดว้าวไม่หยุดลุงแอดนั่งดูเพลินมาก ลุงแอดโรคจิต เห็นคนอ้วนแล้วอยากดูแล
เปล่าแฟนเพจเราไว้
แฟนเพจ อ่ะใครเป็นคนอ้วนดูอยู่ก็รายงานตัวมาเลยนะจ๊ะ
อยู่แถวนี้มาก
ตอนนี้ประตูที่เท่าไหร่ลุง
มันดูตรงไหน
ประตูสามแล้ว อืม
บอกเราด้วยเราอยู่เลนนอกสุดไอ้ตรง
เออเออเออ ลุงลุงโทรบอกให้หน่อยดิว่าให้ให้มาอยู่ตรงเกาะกลางเลย
โอ้ยมันตามคน
อุ้ยดูนู่นนู่นคนอ้วนเต็มเลยลุงดูนู่น มารอฉีดยากันอู้สาธุให้ได้ฉีดกันทุกคน ให้ได้ฉีดกันทุกคนจ้าคนอ้วนจ๋าสุดยอดสุดยอด เอออย่างนี้สิวะ หัวใจรัวๆได้จ้าหัวใจรัวๆได้จ้า มาฉีดกันให้หมดมาฉีดกันให้หมด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดก่อน เออต้องอย่างนี้สิโอ้ยคนอ้วนตัวใหญ่ๆก็มี หายไวๆขอขอให้ไม่มีขอให้ไม่มีภาวะแทรกซ้อนขอให้แบบว่า ทุกคนปลอดภัย ประตูที่เท่าไหร่วะเนี่ย
น่าจะสาม แล้วตรงเนี้ย
มันบอกมันอยู่ใกล้ๆรถรถบัสปะ มาฉีดได้เลยถึงวันที่สามสิบเอ็ดจ้า
ข้างหน้าตรงที่ลงนั่นแหละมั้ง
มาฉีดได้เลยถึงวันที่สามสิบเอ็ดจ้าพี่จ้า
มาไวยิ่งดีเพราะเดี๋ยวที
มาไวยิ่งดีนะเผื่อมันมีอะไรที่แบบว่ามาแบบ มันไม่พอนี่ไงเนี่ยคนอ้วนเต็มเลยเห็นไหม
ห้าโมงเช้าก็มา
โอ้ยดีใจจัง ฉีดกันสักทีเถอะ
น็อตให้ผมมา ก็มาไม่ได้ มาถึงทีหลังแล้วมาเข้าหัวตลอด
ฉีดดีกว่า โอ้ยน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลทุกคน ambulance เข้าอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่มันอยู่เลนนอกนู่นไม่ใช่ตรงนู้น
นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว ตายห่าแล้วรถ ambulance มาข้างหลัง
ไม่ใช่มาฝั่งนี้มาฝั่งนู้นนอกตึก
อ๋อไม่เกี่ยวกับเราเนาะ
เดินมาดิเออ
น้ำตาไหลเลยอ่ะ นี่ค่ะทีมงานของเราอยู่หลังรถคันสีขาวนี่แหละเด็กอ้วนของเรา นี่ไงนี่ไงทีมงานของเราโบวี่ อ่ะ
ไอ้ไหนมันได้ฉีดแล้วนะ
ฉีดหมด ดูคนแก่ คนอ้วนเต็มเลยอ่ะ นะ
อายุ
เอา
เขาบอกว่า
เอานำบัตรมาแจกดีไหมอ่ะ
ตอนลงมาได้ลงไปแจก
อายุน้อยร้อยโล
อายุน้อยร้อยโล โอเคนะ
โอเค พี่โบน่ะ
ลงไว้นี่
เป็นยังไง นี่แฟนเพจ มาแล้วค่ะทุกคนนี่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว รอดไหม
รอดค่ะ
โอเค
เฮ้ยไปปลอดภัยปะเนี่ยตอนลงไปปลอดภัยตอนขึ้นมาเนี่ย
โอ้ลงอาบจะไปสามรอบแล้วเนี่ย
หนูอาบแอลกอฮอล์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เขาให้อาบแอลกอฮอล์กันเลยทีเดียว ดีใจอ่ะคนอ้วนมาเต็มเลยเอาตัวใหญ่กว่าไอ้ตุ๊กก็มีอ่ะ
ยี่ห้ออะไร ฉีดยี่ห้ออะไร
เอต้า
อุ้ยเขาไม่ช้าเนาะ
ไปไหนนี่
แล้วโชคดีก็ได้ตรงช่วงตัดแถวมา
ฉีดเขียวๆนี่
โอ้ย
ย้ายประตูพอดี
ไม่ช้าเลยอ่ะ
เรามาไวไงเรามาห้าโมงใช่ไหม
หมอมือนิ่มมาก
พี่โบบอกว่าหมอไอเนมหล่อมาก
อ้าวเวรกรรม
ใคร
ฉีดเข็มสองเลยที่บอก
ใคร
เดี๋ยว นี่ฉันไลฟ์สดเพื่อให้รีวิวว่าเออมันเป็นยังไงปวดไหมอะไรไหม
ปวดอ่ะ
เออคนคนอ้วนจะเป็นบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นใช่แล้วจ้ามากันนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหารถมาอย่าเอารถที่เสี่ยงมานะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาเพิ่มความเสี่ยงให้เขาและตัวเรานะจ๊ะ เนี่ยแหละ ได้ฉีดแล้วนะคะเพิ่งมีหนังสือเปิดผนึกมาเมื่อไม่นานนี้นะคะบอกว่าแอสตราเซเนกานะคะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
สนัดเนี่ย
ฉีดเรียบร้อยแล้ว
ลูกเนี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออเอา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 ตูดก็ได้
หนูมี เข็มสองสิบหกเอ้ยสิบสาม
เอาข้ามดงด้วยกัน
วัดความดันเป็นไงมั่งได้เท่าไหร่กันมั่ง
ไปแล้วก็ให้ไปเลย
เขาไม่ได้วัดได้อะไรมากเลยนะ walk in มาเลย ถามน้ำหนักส่วนสูง
ใช่
ใช่
สองคน
แค่นั้น
เขาให้ชั่งน้ำหนัก
เขียนมาแล้วในนั้น
เออชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเออส่วนสูงไม่ต้อง
เขียนในนี้
ชั่งน้ำหนัก
ไปในนู่นด้วยเลย
ถามสอบถามส่วนสูงว่า
เออ
เข็มสองวันที่สิบหกตุลา
สิบหกตุลา
เออเออของเจ๊สิบสิบเอ่อสิบสอง นี่เลยนะคะเดี๋ยวก็กินพารากันไว้มันจะมีอาการวันพรุ่งนี้ อือหือ เหม็นแอลกอฮอล์มากขึ้นมามีแต่กินแอลกอฮอล์ ลุงแซนด์วิช เอส เอ็น พี ต้องมาแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาลุงลุง
เร็วเร็วเร็วขนมขนมเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนแจกขนมเด็กๆโอ้โห
คนละร้อยมา
สองอัน
เอ๊ะเอาแบ่งกันไปแกะแกะแกะหนมแกะหนมแกะหนม
ทำไมอย่างนั้นล่ะ อ๋อเหรอนึกว่าสองอันโอ้โห
ไม่ใช่ว่าเออปวดแขนแล้วจะได้กินเยอะ
เอากินได้หมดเลยเอา
โอ้โห
โอ้โหขอบคุณพี่ปูเก้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออคนมีโรคประจำตัวความเสี่ยงอะไรยังไงไม่รู้เลยแต่คนอ้วนมาด้วยจ้ะ
มีน้ำกันก็
ตุ๊กเอาไหน
อ่ะ
เอาเอานี่
มีให้เลือกด้วยเหรอ
เอาไปเอาไหน
เออ อ่ะขนมขนม
อันได้ไหมอันเดียวจ้ะมีแค่สามอัน
ค่อยๆกินไปลูก
อันนั้นไม่ได้
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเนี่ย <laughs> มีคืบจะเอาศอกมีศอก เฮ้ย
มีค่ะ พี่โบมีปะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มีน้ำยัง
มีจ้ะ
อ่ะ
ปวดฉี่มากเลย
ข้าเนี่ยมาก่อนให้รู้ทางหนีทีรอดเมื่อกี้เนี่ยถ้าไปยูเทิร์นก็ติดอยู่กับเขาเป็นสายนะเนี่ย ถึงได้บอกให้มารอข้างหน้านี่ไง
สำลักแอลกอฮอล์
ไปข้างหลังแล้วมันปิด
ใช่ข้างหลังมันไปแล้วมันติดปิดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไอ้ตุ๊กเองเล่นอะไรเนี่ย ไอ้เข็มขัดนิรภัยเนี่ย
เอาแม่
โยกไปข้างหน้าแล้วไอ้นี่มาเดี๋ยวจะกึบกับให้
ไม่เป็นไรหนูมีข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับสู่เพจพยาบาลอ้วนนะคะเด็กๆฉีดวัคซีนกันมาแล้วจ้า
ไปกันบ้านแล้วจ้า
ความดันเบาหวานอะไรไม่ถามจ้าเอาแค่น้ำหนักเกินร้อยโลไปเลยจ้า
แค่ให้เราติ๊กเฉยๆ
ใช่
แค่ให้เราติ๊ก
ไปได้จ้าไปฉีดจ้าฉีดนะจ้าพี่ๆจ๋า
ติ๊กแล้วก็ยินยอม
นี่จ้าขอบคุณขอบคุณพี่ปูเก้นะคะนี่เลยได้กินกันพอดีเลย
ได้กินแล้วจ้าพี่ปูเก้จ้า
ฉีดได้ค่ะเบาหวานความดันไขมันฉีดได้จ้าน้ำหนักเกินร้อยโลเท่านั้นจ้าใครจะสอบถามอะไรสอบถามมาได้เลยจ้า มาฉีดที่สถานีกลางบางซื่อจ้าลุงแอดโอเคไหม
โอเค
ลุงแอดดูแลอยู่ท้ายรถจ้า
จะปล่อยตรงนี้
ไม่เจ็บหรอกค่ะฉีดยาบานอ้วนไปฉีดมาแล้วไม่เจ็บจ้าทานพาราไว้เลยสาวๆพี่พี่อีทบอก
จ้า
อ่า
อืม
วันนี้ไม่มีอะไรหรอกค่ะไปมีอีกทีวันพรุ่งนี้
คืนนี้แหละ
หืม
ใช่ ลุก
ระวังเลยไอ้ตุ๊กแกนอนคนเดียว
อ่าถ้าโรคประจำตัวก็ทานยาเป็นปกติแล้วก็ที่แน่ๆที่เพิ่มเติมคือต้องกินพาราแล้วก็กินน้ำเยอะหน่อยเพราะว่ามันยามันอาจจะมีเอฟเฟกต์กับไตนะคะ มีโอกาสเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้แต่ไม่ได้รุนแรงมันเป็น react จากยาฉีดเฉยๆนะคะไม่ใช่เป็นอาการแพ้คนแพ้มีไหมมีแต่ว่า
อ๋อ ที่หน่วยงานทาง
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ
จะมอง
ใช่ตอนนั้นนั่นแหละปวด
ใช่ค่ะดื่มน้ำเยอะๆเนาะ
แป๊บเดียวเนี่ยเหมือน
โอเค
เหมือนคนไม่มีแรง
ปวดยัง
ปวดแล้ว
มันก็จะปวดแบบว่า
เหมือนคนพิการไม่มีแรงข้างเลย
อืม ความดันเบาหวานไขมันต้อง หยุดยาไหมคะ
ยาไหมก็
เอายามาให้เขาดูด้วยจ้ะ
เอายามาให้เขาดูด้วยจ้า คิวก็ไม่นานใช่ไหมดูแล้วอะพอนั่นปุ๊บก็โฟล์ปุ๊บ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 ฉีด
ไม่นะ ใช่เหรอ
บังเอิญบังเอิญเราได้ตัดแถวไปประตูใหม่
station อ๋ออ๋อ แพ้แอสตราค่ะแต่ว่าตอนนี้ดีแล้วอืม
ตอนแรกเขาเปิดแค่สามประตู
อร่อยไหมจ้าเขาถาม
อร่อยมาก
เออก็
พี่พี่โกดเหน่งเขาตามโบวีมา
อร่อยอ่ะ
ก็เหลือแก๊งคนผอม ที่ยังไม่ได้ฉีดของที่ร้าน อืม เขาหยุดวันอาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เหมือนจะไม่หยุดมั้ง เขาไม่มีวันหยุดมั้งเขารันวันที่อ่ะถึงยาวถึงวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะ
รู้ว่าสามคนเนี้ย อยู่ไหมวันอาทิตย์
อืม
อ้าว
แต่ไม่น่าอยู่
บาทอ้วนไม่รู้เลยนะคะสอบถามที่อื่นดีกว่า เรื่องยาเรื่องโรครายละเอียดพูดตรงๆว่าอยู่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะบางเขนถูกไหมว่ากูถูกสิวะ จะพาไปรัชโยซะแล้วเที่ยวลาดพร้าวพายตุกส่งบางบ้าน ไม่หยุดไม่หยุดนี่ไงพี่พัชระบอกว่าไม่หยุดทานพาราหลังฉีดก่อนนอน
เขาบอกว่าคนอ้วน
ก็โอเค
ถึงวันที่สามสิบเอ็ด
อ่า
ใช่ มาได้ตลอดเลย
ที่หมดก่อน วัคซีนมีจำกัด
แต่ถ้ามาเร็วก็ได้มีสิทธิ์
คนอ้วนกับผู้สูงอายุถึงสิ้นเดือน
ใช่ แล้วก็คนหมอ
เออคนท้องคนอ้วน ไม่ต้องหยุดยา
ผู้สูงอายุกับผู้ติดตามคนหนึ่ง
ไม่มีวันหยุดเปิดทุกวันอ่ะเนี่ยแหละค่ะแชร์ข้อมูลกันมาได้เลยนะจ๊ะบานอ้วนเป็นเหมือนประชาชนคนหนึ่งข้อมูลไม่ครบไม่ถ้วนต้องขอโทษนะคะ โอเค
ยาตัวนี้ออกฤทธิ์ครั้งแรกจะหิว
ขอวิ่งเส้นปกติแล้วกันนะปกติจะขึ้นโทเวนะแต่ว่าวันนี้ขอวิ่งเส้นปกติแล้วกันนะ
อะไรอ่ะ ของกิน มีผลข้างเคียงคือหิว อืมเหมือนผลข้างเคียงคือหิว
ใช่หรอกพวกมึงกินกันทุกหนึ่งชั่วโมงไงพอไปทำกิจกรรมอย่างนี้มึงไม่ได้กินไงมึงก็เลยแบบ
เอาถ้าไม่อิ่มอ่ะ
Hurry back
ถ้าไม่อิ่มกินจะไม่หมด จะเหลือไว้
อะไร
อืม
ได้กินแล้ว แบบไหนเอาไหมเอา
น่ารักมาก คนเยอะมากไหมคะ เยอะมากค่ะ แต่ว่าเขาก็จัดระบบอะ เขาก็จัดระบบรองรับคนเยอะอะค่ะ
ไม่รักอ่ะ
อืมเว้นระยะเนาะที่ข้างหน้าดูคนเยอะข้างในเขาจัดระบบดีใช่ไหม
ใช่จ้ะดีมาก
โอเค เออเออเออรีวิว
เย็นสบายเลย
รีวิวให้คุณเขาหน่อยว่า เฮ้ย ต้องแบบต้องมานะ
ข้างหน้าอาจจะแออัดสักนิดนึงแต่พอเข้าไปข้างในแล้วอ่ะมันสบายเย็น
เออเออ โอเค
ถ้าไม่มาก็แกไม่เข้าไปบ่าย
แต่เขาก็คอยมีคนจัดแถวให้
ใช่
โมงอ่ะ
เว้นระยะห่าง
ใช่
อ๋อ คอยมีคนจัดแถวเว้นระยะห่างเนาะ
พอ
แนะนำให้มาเนาะพี่ๆเนาะเพื่อความปลอดภัยดีกว่าเนาะเราต้องรอดนะคะ ยุคนี้เนี่ย คือเรื่องทำมาหากินมันก็สำคัญนะ แต่เอาชีวิตรอดก่อน ต่อลมหายใจกันก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะ อืม อย่าง เอ่อ คนที่ได้รับวัคซีนเนี่ย อย่างน้อยก็มีอะไรอะความสบายใจระดับหนึ่งอะทุกคน นะคะ
อยาก
วัคซีนที่ฉีดฉีดเป็นแอสตรานะคะ ข้างในไม่แออัดนี่ไงพี่โซดา พี่โซดาเป็นตำรวจ แล้วก็ดูแลบริการประชาชน ช่วงนี้พี่แกบางทีมาอยู่ที่ บางซื่อ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ในเพจนะคะ ที่ช่วยกันให้ข้อมูลนะคะ เป็นประโยชน์ให้กับคนอ้วนนะคะ พี่ลูกไข่ฉีดยัง พี่ลูกไข่ฉีดยัง คนเยอะแต่ว่าจัดระเบียบดี รถติดเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ได้แบบ เฟลหรือดูล่มอะไรเลย มีความรู้สึกอะนะ ไม่มีระบบอะไรที่ล่มแล้วแบบผิดหวังหรือว่าแบบ
เขาบริการดี
เออ
นะ
ประมาณนั้น
เพราะ
เริ่มบ่ายโมงใช่คนอ้วนเต็มเลยน้ำตาไหลเลยอะแบบขับรถมา คือสองข้างทางไอ้ข้างฝั่งเนี้ย เจ๊เห็นคนอ้วนเดินตุ้มตะตุ้มตุ้มไอ้ตุ๊กเดินอยู่ร้อยคนอย่างเงี้ย <laughs> ประตูอื่นก็มีคนอ้วนนี่ ประตูก่อนหน้า
ใช่เขากระจายไปตอนแรกคนอ้วนไปอัดอยู่คน
คือแบบตอนที่แบบหยุดพูดไปแป๊บหนึ่งอะค่ะ ตอนไลฟ์สดรู้สึกแบบน้ำตามันไหลมันเหมือนกับหนังกำลังตอนที่มันจะจบอะแล้วกำลังฟื้นฟูประเทศอะเข้าใจปะแล้วคนมารับวัคซีนหรือคนมาแบบ เหมือนหลังจากที่มีสัตว์ประหลาดอะไรมา <laughs> ทำร้ายโลกอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบคนก็แบบเริ่มกลับมาฟื้นฟูอะไรเงี้ย
พี่โบหิวปะ
หิว
สั่งลูกชิ้น
เดี๋ยวพาไปหาอะไรกินเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยกำลัง เดี๋ยวไปจอดในจุด station ที่เป็นเขาขายของกิน
ลูกชิ้นที่ตกสั่งมาเมื่อเช้าว่าอร่อย
เนาะ
ไม้ละหกบาท กินไปสิบไม้
สิบไม้
อืม
เออต้องเคี้ยวว่ามันหิวอ่ะ
กินอะไรน่ะ
ไข่นกกระทา
อ๋อ
กินได้หมดเลยกันคนร้อนนะ
อืม
เออ
ไม่รู้แต่มันก็ต้องกินอ่ะ
ติดติดคอนิดนึง ติดคอนิดนึง สงสารพวกอีแก๊งคนผอมวะ <laughs> กลับมาเพียนโทรมาได้กลับเจ๊ ไม่มีคนแก่มาในรถนะ
พี่แอน
แต่ถ้าคนแก่มาเขาก็ให้ผู้ติดตามแค่คนเดียว
อ๋อ อืม
มาตามก็
แต่ว่าอ่ะพูดจริง
คนติดตาม
ๆ เลยนะ อีกทนอีกสักระยะหนึ่งอ่ะจะมีวัคซีนเข้ามาเยอะแยะมากมาย
อันนี้เหมือนเขาก็ให้ฉีดทุกคนแหละแต่ว่าเขาจัดสรรแบ่งมาก่อนว่าถ้า
ใช่
มันมีไม่พอ
ให้มาได้ทุกคนเลยอ่ะน่าจะล้น
เขา เขา priority ก่อนไง เขาต้องจัดจัดความสำคัญก่อนว่าใครต้องได้รับก่อนไง กลุ่มเสี่ยงต้องได้รับก่อน เจ๊เชื่อว่ากำลังนะ ตอนนี้คือกำลังที่จะมาเยอะแล้ว วัคซีนอะ
ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้คือโฟกัสที่ตัวเองกับสิทธิ์ของตัวเอง แล้วสิ่งที่เป็นบทบาทหน้าที่ของตัวเองก่อน ส่วนกลางยังไงไม่รู้แม่งเราเปลี่ยนมันไม่ได้ เราก็เปลี่ยนตัวเองนี่แหละ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง ปรับตัวยังไงได้บ้าง แล้วสิทธิ์ของเราคืออะไรทำอะไรได้บ้าง
นี่นี่แป๊บนึงนะ
นะคะ ทุกคน
เกลือก่อน
อ่าใช่ นี่ไงเขาบอกว่าคนเยอะมากเลยก่อนเข้าไปแต่พอเข้าไปแล้วดูแลดีมาก
พูดจาเพราะเพราะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
หมอบอกว่าตอนเอ่อคนเอกสารนะที่กรอก
อยากรู้
Thank you Candy
บอกวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยจะเป็นลมอยู่แล้ว
อืม อ่า
เอ็นดูเอ็นดู
นั่นแหละของตกที่นานเพราะว่าเขากำลัง
อืม
train อีกคนนึง
อ่ะเหรอ
อ่า
เปลี่ยนเอา train คนมาผัดเวรต่อ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
เราก็มีอยู่ขนมอยู่ก็ต้อง
เล็กมาฉีดยาไม่มารับแม่ด้วยร้อยกว่าโลเหมือนกันนะยังไม่ได้ฉีดเหมือนกันเอาจริงเหรอแม่ หนูไม่รู้ว่าแม่นวลจะได้พาแม่นวลมาแล้วเอาพี่แอนมาด้วยเอาปะล่ะอ่ะพูดจริงนะเนี่ยอยู่ตรงไหนแม่อยู่ไหน
อืมแล้วพี่แอน
เดี๋ยวให้พี่ต้นน่ะไปรับนึกออกปะ ให้พี่ต้นน่ะไปรับแล้วไปคู่กับพี่แอนอย่างนั้นน่ะใช้สิทธิ์ให้พี่แอนด้วยอะไรเงี้ยแม่นวลแม่นวลอยู่ตรงไหนอะ
ได้ไหม ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เป็นอะไรกันนะได้หรือเปล่า
ผู้ติดตามเขาใช้คำว่าผู้ติดตามคำว่าผู้ติดตามคือผู้ดูแล
เฉยๆใช่ไหม
ดูแลลูกหลานไปได้
ใช่ มารับเด็กๆแล้วพี่ปูเก้ขนมพี่ปูเก้ได้สลายหายพัน
อร่อยหมดเกลี้ยงเลย
หมดแล้วจ้า
หมดแล้ว
<laughs> อาชูสองนิ้วหน่อย นี่แฟนเพจดูอยู่สามร้อยกว่าคน บ้านอ้วนค่ะ ฉีดถึงวันไหน สามสิบเอ็ด นะจ๊ะ ในนี้มีแฟนเพจที่มีข้อมูลเยอะแยะมากมายแชร์ข้อมูลนะคะ เป็นประโยชน์ให้กันนะคะ
ใครที่ได้ฉีดแล้วก็บอกด้วย
อืมแต่ต่ำกว่าสิบแปดเขายังไม่ให้ฉีด
เจ้าหน้าที่ทุกคนเต็มที่จริงๆ ยอมใจทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่จริงๆอะค่ะ
จริง
แบบว่าอย่างบางครั้งก็จะนึกถึงแบบ
แต่อีข้างหลังที่เจเข้าไม่ได้นั่นก็คือคนเขาไปจอดรอรับยา
มีก็มีตังค์เนาะซื้อขนมขนมมา
ใช่ไง
เจ้าหน้าที่ไล่
ให้เจ้าหน้าที่เนาะ
ใช่
กันใหญ่เลย
ใช่ อยากจะบอกว่าคือคน
รอให้ออกมาก่อนแล้วค่อยวนเข้าไปรับ
โทษนะทุกคนที่เป็นคนไทยเหอะตอนเนี้ย
ไม่ทิ้งกันจริงๆนะ
คือ เฮ้ย
เจ้าหน้าที่ก็ทุ่มตัวสุดๆเลยอะ
จองไว้แล้ว
ไอ้โฟก็ได้ฉีดเอง
อ๋อ
อ๋อโรงพยาบาลเอกชนเหรอคะ
นั่งพักยัง
เจอกันไหมล่ะ
ไม่เจอจ้ะคนเยอะอะไม่เจอ
อืม
ไฟเซอร์ฉีดได้ตั้งแต่อายุสิบสอง อือหือ
มีคนต่ำอายุสิบแปดปีเข้าไปเขาไม่ฉีดให้
ใช่มีคนผอมแอบเข้าไปในแถวแล้วด้วย
อะไรนะ
ยืนอยู่ข้างหลังตู้กัน
ไปถึงเขาก็ไม่ฉีดให้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
รถที่เยอะนี่ออกมาจากไอ้พันนั่นน่ะ
แต่ถ้าคนท้องก็เข้าได้เลย
เข้าได้เลยคนท้องไม่ต้องรอ
เขาต้องทำแบบ fast track มาให้ละ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ยืนไม่นาน ถึงได้บอกไงให้แอบเอาเก้าอี้ไป ถ้าเกิดว่าต้องรอนานเป็นลมเป็นแล้ง อืม
แต่นี่เขาแบบเขาจัดคิวปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ
เราบังเอิญด้วยแหละ
อืม
บังเอิญเราได้ตัดไปอีกประตูหนึ่งก็เลยไว
อืม รอเจนานมากไหม
ไม่นานประมาณสิบห้านาที แต่วิ่ง <laughs> เดินสับกันจากประตูหลังมา
เดิน
คือ
ประตูหน้า
ใช่เพราะมันไปไม่ได้เลย มันเหมือนเงื่อนตายเลยตรงนั้นอะ
มันปิดข้างหลังอะ
อืม
มันให้วนวันเวย์
วันนี้วันอะไรวะ ไปทางนี้กันดีกว่า โอ้โอ้ อ่ะ
บอกว่าห้ามกินชากาแฟ
ใช่
แล้วเราเลยถามว่ากินโค้กได้ไหมคะ
เขาตอบว่า
ไม่
เขาไม่ให้กิน
<laughs> ไม่ได้
กูก็บอกอยู่นี่ไงว่า อะไรที่มีน้ำตาลมีเกลือเยอะๆ มีคาเฟอีนหยุดก่อนนะ ไม่งั้นมันไปกระตุ้น
ลูกล่อเป๊ปซี่ไปขวดหน่อย
กระตุ้นหัวใจกระตุ้นหลอดเลือดอะไรมันน็อกสปาเลเต้ได้
ช็อกเลยนะหลังฉีดนะช็อก
เออ เดี๋ยวมึงมาหงายอ่ะตอนนี้นะทนเอาหน่อยกันนะ กินน้ำเย็นน้ำอะไรกันไปก่อน จริงๆเขากินน้ำเปล่า น้ำนั่นด้วยซ้ำแต่เจ๊ไม่ไหว รู้สึกว่าลิ้นมันร้อน <laughs> น้ำธรรมดา
อ๋อต้องกินน้ำอุณหภูมิห้องด้วย
อ้างอ้าง อืม มันถึงจะ คือน้ำที่จะไปทำปฏิกิริยาเคมีกับร่างกายอ่ะ มันต้องปรับอุณหภูมิให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ สมมุติเรากินน้ำเย็นไปอ่ะ มันอาจจะแบบผ่านท้องไปเฉยๆไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าน้ำที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมอ่ะ มันจะเอาเข้ามาทำปฏิกิริยาในร่างกายได้ดี ดูดซึมได้ดีกว่า เป็นสารตั้งต้นในการ อุ้ยรู้ทุกอย่างอีดอก อ่ะเดี๋ยวเข้าทางนี้เลยแล้วกัน พาเที่ยวไปในตัวหน่อยๆ ไปไหนก็จอดอะไรไม่ได้หรอกน้อง ข้าไปมาแล้วเมื่อกี้ ไปหาพี่ปุกเก้ก็ได้แต่มองกันผ่าน ไม้กั้น <laughs> ไปมีที่นั่งก็ไม่มี ต้องไปยืนรอ ต้องนั่งอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย ลำบากยากเข็ญประชาชน Today is วันเสาร์ ได้ฉีดแล้วก็สบายใจระดับหนึ่งแหละ แอสตราเนี่ย ฉีดได้ก่อนยิ่งดี ไม่รู้อย่างเดียวว่าหวยออกอะไร ถ้ารู้ก็รวยสิคะแม่ ต่างจังหวัดฉีดให้ไหมคะ คนอ้วนเห็นมีศูนย์ใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่นที่โคราชไง วันอ้วนว่าลองหาข้อมูลดูนะคะ
บางสูงไม่ค่อยมียา
อืม
สี่
ยินดีกับน้องทุกคนที่ได้ฉีดยานะคะ ของเราในบริษัทวันนี้ฉีดเพิ่มกันสี่คนค่ะ ไอโบกลับมายัง
กำลังนั่งพักอยู่ค่ะ ได้ฉีดแล้ว
อืม
มารถอะไรอ่ะ
มอไซค์ค่ะ
ไปกินโอนตินไมโล
เพชรบูรณ์ได้ฉีดแล้วนะ
ไม่ได้กินค่ะ
หนูได้กินเตอร์มิลฟี่
อืม
เขาแจกอ่ะ
อืม ถ้าเจ๊เป็นบริษัทยาเป็นอะไรนะจะขอมาสปอน
อันนี้มาสปอนเซอร์มาแจก
แจกนู่นแจกนี่ อืม เพราะว่าที่เจ๊ไปฉีดมีไมโลมาแจก เราน่าจะเอาเสื้อผ้ามาขายเนาะ ทำอะไรได้แล้วน้องได้จะดู ใครค่อยไปอะเวลานี้เขาปิดหมดเลย
ของกินเซเว่นไหมอ่ะ
ร้านฮะใช่ เปิดก็เปิดได้แค่ของกินทุกอย่างเลย
เซเว่นเขียนว่าอะไร เครื่องสำอางไม่ได้
ถึงดอนเมืองแล้วนะคะทุกคน ลืมไปว่าไลฟ์สดอยู่ เกือบจะไม่คุยกับแฟนเพจแล้ว ถึงสนามบินของเราแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน ฝนตกถนนลื่นไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์ ยังไงเดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ